เที่ยวญี่ปุ่นเมืองฮาโกเน่ พาชมหุบเขาโอวาคุดานิกินไข่ดำ และล่องเรือทะเลสาบอาชิด้วยเรือแบบ First Class เริ่มต้นที่หุบเขาโอวาคุดานิ สัมผัสไออุ่นจากธรรมชาติกลางภูเขาไฟ ลองชิมไข่ดำในตำนาน กินแล้วอายุยืน เจ็ด ปี พร้อมช็อปสินค้าและขนมพื้นเมืองที่สุดแสนอร่อย พาคุณล่องลอยด้วยเคเบิลคาร์ ชมวิวภูเขาไฟฟูจิสุดโรแมนติก ปิดท้ายด้วยการล่องเรือทะเลสาบอาชิด้วยเรือแบบ First Class ท่ามกลางสายหมอกและขุนเขา เหมาะมากสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่น ทริปแรกของคุณต้องมาที่นี่ ผมแนะนำครับ นึกถึงญี่ปุ่น นึกถึง Grandtourismo เส้นทางดีที่พักสวย โปรแกรมลงตัว ใส่ใจทุกรายละเอียด พร้อมพาคุณไปสัมผัสเสน่ห์ญี่ปุ่นที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน เที่ยวญี่ปุ่นจะเป็นเที่ยวส่วนตัวหรือจอยทัวร์ให้เราดูแลนะครับ Grandtourismo เที่ยวที่ใช่ สไตล์ที่ชอบ สนใจกดลิงก์ในโปรไฟล์หรือทักของข้อความมาคุยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปท่องเที่ยวต่อไปด้วยนะครับ ทริปหน้าเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับ มาตาเนะนะครับทุกคน
Oh.